มันแปลว่าจู่ๆก็ได้เงินจากลูกหนี้ที่ทำท่าเหมือนจะยังไม่คืนเราแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการแก้ปัญหา ถ้ามูแล้วจะมีสิ่งลึกลับ สิ่งที่มองไม่เห็นช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาเรื่องเงินไปได้ จะมีงานที่ต้องมีหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องแบบหนักมาก สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับ HORAWEALTH คลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้นะครับผมเผลอแป๊บเดียวเราก็จะหมดปี สองห้าหกแปด แล้วนะครับเดือนนี้ก็เดือนรองสุดท้ายละก็อีกสองเดือนก็หมดปีแล้วนะครับผมสำหรับเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง HORAWEALTH ด้วยนะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการและใครกดปุ่ม Super Thanks นะครับรูปหัวใจตัว S ดอลลาร์มุมขวาด้านล่างนี้ประหนึ่งเป็นพวงมาลัยแม่ยกเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผมเพื่อจะได้จ่ายค่าเน็ตและค่าน้ำค่าไฟช่องไม่ใช่ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ทุกงวดนับตั้งแต่งวดเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับผมข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะครับตอนนี้ทางช่อง HORAWEALTH ของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมอ่าซึ่งก็จะแบ่งออกด้วยกันสองประเภทด้วยกันนะครับคือแบบธรรมดานะครับอยากรู้จักกันมากขึ้นแล้วก็แบบ วี ไอ พี เพื่อนสนิทกันนะครับผมโดยระดับ วี ไอ พี เพื่อนสนิทกันเนี่ยเราก็จะมีวิดีโอที่ทำขึ้นเฉพาะสมาชิกเท่านั้นอ่าคือคนทั่วไปไม่ได้ดูคลิปที่ปกติเราจะดูกันปกติคนทั่วไปดูก็คือคลิปดวงรายเดือนดวงรายสามเดือนดวงรายปีของชาวราศีต่างๆใช่ไหมครับอ่าแต่สำหรับสมาชิกเนี่ยเราจะทำหัวข้อคอนเทนต์ที่ไม่เคยทำเช่น พื้นฐานทั้งชีวิตของคนทั้งเจ็ดวัน แยกเป็นคลิปเลยซึ่งผมทำคลิปวันอาทิตย์ไปละคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งชีวิตอ่าเขามีโชคลาภเรื่องอะไรมีความอาภัพเรื่องอะไรมีจุดแข็งข้อดีศักยภาพหรือมีข้อบกพร่องข้อเสียเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคนวันอาทิตย์คนวันจันทร์อ่าคนวันอังคารเรื่องเงินงานความรักเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีดวงปีนักกษัตริย์ชวดฉลูขาลเถาะแล้วก็มีที่ทำออกไปแล้วก็จะเป็นคลิปแบบ จีบและเอาชนะใจหนุ่มสาวชาวราศีกันถึงแม้เราไม่ใช่ราศีกันเราก็ดูได้เพราะเราจะจีบคนราศีกันนึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคลิปต่างๆที่มันไม่ใช่แค่ดวงรายเดือนรายปีที่คนทั่วไปดูนะครับผมเป็นคลิปที่ทำขึ้นเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีสิทธิพิเศษต่างๆอีกมากมายนะครับระดับพื้นฐานก็มีด้วยนะครับก็คือป้ายผู้สนับสนุนอีโมจิติด ข้างๆชื่อสมาชิกแชทสดสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับมีช่องแชทให้ปกติ YouTube มันมีแต่คอมเมนต์เนาะนี่ก็มีช่องแชทให้นะครับถ้าใครเป็นสมาชิกได้สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใครนะครับมีสินค้าลดราคาเฉพาะสมาชิก อะไรเงี้ยมีแบบสอบถามความคิดเห็นเฉพาะสมาชิกอะไรต่างๆนานานะครับผมอ่าถ้าสนใจก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับอ่าหัวข้อภาพรวมนะครับผมเดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวการเงินของชาวลัคนาพฤษภคือดาวพุธ โคจรวิปริตถอยหลังเข้าภพอริ ปกติมันถอยหลังนี่ก็จะแย่อยู่แล้วนี่ยังเข้าภพอริและดาวพุธคือดาวที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารโดยตรง อ่าถอยหลังแปลว่าไงเอาแค่ถอยหลังนะยังไม่ต้องพูดเรื่องอรินะดาวติดต่อสื่อสารถอยหลังก็คือคนที่บอกจะซื้อของกับเราหรือเราประกาศขายบ้านขายที่คนที่ตกลงว่าจะซื้อจะเจอกันกรมที่ดินหนึ่งพฤศจิกายนนี้แล้วถอยหลังก็คือเลื่อนไปก่อน พอดีท้องเสียแม่ป่วยแมวตายหรืออะไรสรุปมันก็คือมีความรู้สึกว่ากูไม่อยากซื้อมึงแล้วอ่ะกูลังเลอยู่เจอที่ดินที่ราคาถูกกว่าทำเลดีกว่า หรือจู่ๆมันช็อตขึ้นมาจริงๆเงินไม่พอเลยซื้อไม่ได้หรืออะไรก็คือเกิดการเลื่อนเกิดขึ้นแต่นี่พอถอยหลังเข้าภพอริมันไม่ใช่แค่เลื่อนธรรมดาเลื่อนแล้วยังสร้างปัญหาให้เราด้วย เช่นพอมันเลื่อนแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องซื้อขายปกติไงพอมันเลื่อนแล้วอ่าเรามีค่าค่าอะไรสมมุติว่ามันเทงานอย่างเงี้ยสมมุติเราจัดบูธนิทรรศการออกงานแฟร์อ่าการที่มันเลื่อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราเสียรายได้จากมันแต่เรายังเสียค่าบูธฟรีค่าจ้างคนมาค่าเช่าสถานที่ค่ามันติดปัญหาไปหมดก็คือว่านอกจากเลื่อน delay แล้วยังสร้างปัญหาให้เราด้วยอันนี้ต้องระวังในในช่วงการเงินจรวิปริตนะครับผมมันก็คือทำให้การเงินติดขัดนั่นแหละ ติดขัดเพราะการเลื่อนนะครับการเลื่อนอ่าเราจะขายของแล้วเกิดการเลื่อนมันก็ติดขัดเรื่องเงินเราจะได้ทำงานที่นี่แล้วจู่ๆเขาเลื่อนอ่าเราก็ติดขัดเรื่องเงินนะครับก็คือเกิดปัญหาจากการเลื่อน นัดอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะมีบางเคสที่การที่ดาวพุธถอยเข้าภพอริมันแปลว่าจู่ๆก็ได้เงินจากลูกหนี้ที่ทำท่าเหมือนจะยังไม่คืนเราแล้วแล้วเราก็โอเคแล้วนะที่มันไม่คืนโอเคเดี๋ยวมึงจะคืนปีหน้าก็ได้แต่จู่ๆมันคืนเดือนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้เพราะมันวิปริตไงไอ้ที่ตกลงกันไว้จะคืนปีหน้าสรุปไม่ไม่คืนปีหน้าแล้วคืนเดือนนี้เลยดีไงก็ดี <laughs> โอเคก็อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วคือดาวประจำตัวของเราของพฤษภก็เข้าภพอริด้วยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการแก้ปัญหานะครับการที่เรามีปัญหามีเรื่องยุ่งยากมาให้แก้ให้เคลียร์ให้นู่นนี่เนี่ยมันกลับจะทำให้เรามั่นคงขึ้น เดือนที่แล้วอ่ะมันอยู่ภพปุตตะแต่มันได้ตำแหน่งเป็นนิจมันเหมือนเราอาจจะยุ่งอยู่กับความบันเทิงยุ่งอยู่กับลูกกับหลานหรือยุ่งอยู่กับกิจกรรมบางคนก็แม่งนั่งเล่นเกมมือถือทั้งวันหรือดูทีวีทั้งวันหรืออะไรแต่รู้สึกเหมือนกับชีวิตไร้ตัวตน ชีวิตเหมือนกับว่าเหมือนหมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนโดนสูบพลังเหมือนโดนของเหมือนโดนทั้งทั้งที่กำลังทำกิจกรรมสนุกสนุกอยู่นะแต่รู้สึกเหมือนกูทำหาอะไรวะนึกออกปะแต่พอเข้าภพอริได้เกษตรมั่นคงมันเหมือนกับเรายุ่งอยู่กับงานน่าเบื่อน่าเบื่อ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายซักผ้าตากผ้าล้างจานเคลียร์หนี้ เขียนบิลต่างๆหรืออะไรเช็คหม้อแปลงรถเติมยางลมอะไรก็ตามแต่ที่มันน่าเบื่อน่าเบื่อแต่กลับรู้สึกเหมือนกับพลาวขึ้นเหมือนกับรู้สึกเออกูรู้สึกว่ากูมีคุณค่ามากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็กลายเป็นอย่างนี้ไปนะครับในเดือนนี้จะประมาณนี้แล้วก็เป็นเดือนที่ถ้ามูแล้วจะมีสิ่งลึกลับสิ่งที่มองไม่เห็นช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาเรื่องเงินไปได้ นะครับคือเขาเบี้ยวหนี้ก็จริงแต่ก็มีคนมาอุปถัมภ์เราแทนอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาแยกเป็นเรื่องๆนะครับธุรกิจการงานการเงินและความรักนะครับผมหัวข้อแรกธุรกิจการงานสนับสนุนรายการโดยคอร์สเลขเจ็ดตัวเก้าฐานมหาสัตตเลขนะครับผมดูดวงตัวเองและคนอื่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาเกิดได้ถึงยี่สิบเอ็ดเรื่องอันนี้คือตอบโจทย์ใครตอบโจทย์คนที่หนึ่งตัวเองอยากจะเรียนเพื่อดูให้ตัวเองแต่กูไม่รู้เวลาว่ากูเกิดกี่โมงซึ่งดูโหราศาสตร์ไม่ได้โหราศาสตร์คือไม่รู้เวลาจบเลยตั้งลัคนาไม่ได้ แต่ว่าเลขเจ็ดตัวดูได้หรือถ้าเราอยากจะเรียนเพื่อไปเป็นหมอดูดูดวงให้คนอื่น ซึ่งไอ้คนอื่นต่างๆเนี่ยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเราเนี่ยสมมติเราเคยดูไพ่ยิปซีมาเราอยากจะเรียนเลขเจ็ดตัวเพิ่มมันมีข้อดีคืออะไรมีข้อดีคือสามารถดูให้กับลูกดวงที่เขาไม่รู้เวลาเกิดได้ มันก็จะทำให้เรา มีโอกาสได้ลูกค้าเยอะเยอะกว่าการเรียนโหราศาสตร์ที่บางทีลูกค้าเราไม่สมมติมาทักมาสิบคนไม่รู้เวลาเกิดสักแปดคนโอ้โหเราเสียเสียลูกค้าไปแล้วแปดคนดูได้แค่สองคนมันก็เสียโอกาสไงแต่เลขเจ็ดตัวก็คืออ่ะสามารถดูโดยไม่รู้เวลาเกิดได้แค่คุณรู้ว่าคุณเกิดวันจันทร์เดือนพฤษภาคมปีมะเส็งดูดวงได้แล้วถึงยี่สิบเอ็ดเรื่อง นะครับผมแล้วมันเริ่มต้นง่ายมันไม่ต้องมานั่งจำองศาดาวเกษตรเจ้าเรือนเหมือนโหราศาสตร์ก็คือถ้าเปรียบเป็นรถก็เหมือนรถเกียร์ออโต้ในขณะที่โหราศาสตร์เหมือนเกียร์เกียร์กระปุกอ่ะอ่าซึ่งมันจะยากตรงเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ไม่ต้องไปไหนสักทีแต่เลขเจ็ดตัวก็คือมันเริ่มต้นง่าย พอเริ่มต้นง่ายได้พื้นฐานแล้วมันจะเรียนขั้นประยุกต์หรือขั้น advance ที่มันเป็นประโยชน์มากๆหลายอย่างเช่นสมพงษ์คู่ สามารถเอาดวงเรากับดวงคู่ครองและหุ้นส่วนมาผสมเปรียบเทียบกัน และดูว่าส่งเสริมกันเรื่องอะไร ขัดแย้งกันเรื่องอะไรอันนี้คือขั้นประยุกต์ข้อที่หนึ่งนะ และยังจะสามารถใช้สูตรยามอัฐการ จับยามถามของหายคนหาย หรือมีคนโทรมา มีคนกดกิ่งหน้าบ้าน เรามองดูเวลา สิบโมงยี่สิบ รู้เลยมันมาทำไม จะได้รู้ว่าควรอยู่เจอมันไหม ควรรับสายมันไหมอ่าอย่างเงี้ยมันดี มันยิ่งกว่าการดูดวงปกติไง มันคือเขาเรียกว่าจับยาม นะครับผม แล้วก็ดูฤกษ์ส่วนตัวได้นะครับ เอ่อ ก็คือว่าฤกษ์ที่ดีเฉพาะดวงเราคนเดียวด้วยนะ เช่นเราควรจะไปสัมภาษณ์งานวันไหน เปิดร้านใหม่วันไหน เฉพาะดวงเรานะ ไม่ใช่ดวงภาพรวมนะ ดวงเราคนเดียวเลย ดีตอนไหน ไม่ดีตอนไหน ก็เรียกว่ารู้ฤกษ์ส่วนตัวได้ นะครับ ก็คือประยุกต์ได้หมด เพียงแต่ขั้นพื้นฐานต้องได้ก่อนนะครับ ก็จะมีเปิดทั้งขั้นพื้นฐานนะครับ ทั้งทั้งขั้น advance นะครับผมอ่าซึ่งถ้าใครได้พื้นฐานแล้วอยากจะเรียนเรื่องจับยามสมพงษ์คู่เลยก็ได้ หรือถ้าใครยังไม่รู้อะไรเลย อยากจะเริ่มพื้นฐานก็เริ่มง่ายนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ ไลน์ ไอ ดี เอ็น ไอ ซี สามหกสามหก ที่ขึ้นไว้นี้เลยนะครับ ธุรกิจการงานของชาวราศีพฤษภเดือนเนี้ยดาวอังคารเนี่ยที่จรอยู่ตรงราศีพิจิกเล็งลัคนาเนี่ยนะมันจะรับเกณฑ์สี่เขาเรียกว่าเป็นมุมดาวไงราหูอยู่ราศีกุมเนี่ยมันจะทำมุมดาวเป็นสี่ถึงดาวอังคารที่ราศีพิจิกและดาวอังคารก็ทำมุมเป็นสี่ถึงราหูสามแปดแปดสามชนกันเกิดอะไรขึ้น ก็จะมีงานที่ต้องมีหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องแบบหนักมาก capture แปลว่ายังไงงานนี้เนี่ยส่งผลเรื่องชู้สาวค่อนข้างแรงอ่าถ้าใครอยากมีผัวอยู่พอดีโอเคมีงานนี้เข้ามาก็ได้ผัวด้วยเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้แมวสองตัวอะไรเงี้ยอ่าก็ก็ดีไป นะครับผมเพียงแต่ว่าถ้าใครมีครอบครัวแล้วมีคู่อยู่แล้วและเราอยากจะทำงานนี้เออหรือเราทำค้าขายธุรกิจนี้มันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องชู้สาวซึ่งมันจะทำให้มีเรื่องของอะไร มือที่สาม เรื่องของการผิดศีลข้อสามศีลธรรมอะไรเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระวังหน่อยพูดง่ายๆระวังมีชู้เป็นลูกค้า <laughs> เอาตรงๆอ่าอันนี้ก็ต้องต้องระวังนิดหนึ่ง เพื่อนร่วมงานเจ้านายจู่ๆก็อยากนัดคุยงานในสถานที่เปลี่ยว เคลิบเคลิ้มแม่งในออฟฟิศมันก็ไม่เสือกคุยต้องคุย เวลาคุยมันต้องไปคุยร้านข้างล่างบรรยากาศครึ้มๆมีดนตรีสดเจ็บจิบไวน์นิดนึงแหมมึงคุยปกติมึงโทรหากูก็ได้ มันแค่ไลน์มาก็คุยได้แล้วงานอ่ะเออแต่มันไม่ได้มันต้องมันต้องนัดแบบอื้อหือ private space อะไร มันจะเป็นประมาณเนี่ยอ่าซึ่งจริงๆมันไม่รู้มันอยากคุยงานหรือมันอยากหาอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละมันจะอันตรายนิดหนึ่งตรงนี้แต่ถ้าเราโสดอยู่ไม่อันตรายก็โอเคก็ได้ทั้งงานได้ทั้งคู่ก็ดีนะครับผมแล้วมันก็ต้องระวังเกิดขึ้นอย่างกระทันหันในเรื่องชู้สาวนะครับผมมันแบบว่าช่วงเนี้ยทุกคนแม่งอยากได้กูซะเหลือเกินบางทีเอางานมาอ้าง เอางานมาอ้างก็ได้นึกออกปะ แต่มันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องงานช่วงนี้เมตตามหานิยมสูงนะครับผมก็มันก็เป็นช่วงที่เพศตรงข้ามมาช่วยเหลือคุณเยอะมาก ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในบ้านในสังคมที่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนจนเกินไปเขาอยากได้มึงมากเขาก็ต้องเก็บอาการ <laughs> นึกออกไหมเพียงแต่ว่าเขาก็จะช่วยมึง อ่าเพื่อหวังทำคะแนนหวังเคมมึงหรืออะไรก็ตามแต่แต่เอาเป็นว่าได้รับความช่วยเหลือจากเขาก่อนมันดีไหมล่ะก็ดีไงอ่าเพียงแต่ก็เพียงแต่ทำให้มันชัดเจนว่าเออหนูหนูมีผัวแล้วนะคะ <laughs> อะไรก็ว่าไปเพียงแต่ว่าเออแต่คนมันชอบอ่ะมันก็ช่วยอ่าเพียงแต่อย่าไปหลอกลวงเขาอะไรแค่นั้นนะครับประมาณนี้เพียงแต่ว่าเดือนนี้ถ้าเป็นเรื่องงานอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามันจะวุ่นวายเรื่องเอกสารนิดนึงเพราะดาวพุธเสียถอยหลังอยู่ภพอรินะครับใครทำงานที่มันต้องข้องเกี่ยวกับเอกสารเช่นทำเกี่ยวกับสินเชื่อแบงก์อยู่อยู่ตัวเลขกูเบอร์มากเลยเลขศูนย์หายไปตัวหนึ่งจากหกล้านเหลือหกแสนตายห่า อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอ่าตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผมอ่าหัวข้อต่อไปเรื่องการเงินนะครับผมเรื่องการเงินดาวการเงินโคจรวิปริตนะเข้าภพอริและอยู่ตรงนี้หนึ่งเดือนเต็มคือการงานดีได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามดี นะครับผมก็คือดีเรื่องงานแต่เงินอาจจะยัง เช่นอะไรเขาช่วยให้เราสัมภาษณ์งานผ่านเขาช่วยให้เราสอบบรรจุหรือสอบราชการหรือสอบเข้าหน่วยงานนี้ได้เขาช่วยติดต่อลูกค้าหรือติดต่อสัมปทานหรือติดต่อสปอนเซอร์ที่นี่ได้จนธุรกิจของเราสำเร็จได้ก็จริงแต่เงินมันยังไม่ได้ไงอ่าพูดง่ายๆช่วยให้เรามีร้านนี้ช่วยให้เราได้ทำงานนี้อ่าแต่เงินก็ยังนึกออกป่ะอ่าก็แน่นอนอ่ะมันเพิ่งจะเริ่มงานเงินจะไปได้ตอนไหนความหมายคือสมมุติว่า งานดีได้รับการช่วยเหลือให้ได้เข้าทำงานก็จริงแต่มันยังไม่ได้เงินอ่าเพราะเงินเดือนนี้ยังติดอริอยู่ก็ไม่ต้องตื่นตกใจอะไรไปก็ก็ในเมื่อถ้างานมันดีแล้วเนี่ยคิดตามหลักเหตุผลเดี๋ยวเงินมันก็ต้องได้เพราะเดี๋ยวถ้าดาวพุธเดินเข้าพิจิกอีกครั้งหนึ่งมาเล็งรักอ่ะช่วงนั้นการเงินก็จะกลับมาดีแล้วก็ประมาณปลายเดือน ก็คืองานจะดีก่อนช่วงต้นเดือนแล้วเดี๋ยวช่วงเดือนธันวาคมอ่ะอันนั้นก็จะได้เงินที่ค่อนข้างคล่องตัวแล้วนะครับผมดังนั้นจะไปหวังเงินจากไอการเงินแบบการหาเงินค้าขายอะไรโดยตรงอาจจะยังไม่ดีแต่ว่า มีเกณฑ์ที่จะได้ตกลงในเรื่องของโชคลาภเรื่องมรดกทรัพย์สินเงินประกันอะไรอย่างเงี้ย อ่าซึ่งการตกลงนี้มีข้อดีกับพฤษภด้วยนะอ่าดีกับพฤษภด้วยแล้วก็มีเกณฑ์ได้มรดก หรือเงินประกันหรืออะไรพวกเนี้ยที่มันเกี่ยวพันกับบ้านที่ดินบางทีอาจจะได้มรดกเป็นที่ดินที่ทองหล่อ อ่าบางดวงถ้าพื้นดวงมึงดีมากเนี่ยแต่ถ้าพื้นดวงมึงไม่ดีที่ดินอาจจะเปลี่ยนจาก อาจจะเปลี่ยนจากทองหล่ออ่าเป็น อาจจะเปลี่ยนจากทองหล่อเป็นดอยไหนสักดอยก็อีกเรื่องหนึ่งนึกออกปะแต่ว่ามันเกณฑ์ก็คือเหมือนกันคือมีเกณฑ์ได้ที่ดินและบ้านสูงมากนะครับผมอ่าหัวข้อต่อไปเรื่องความรักนะครับผมเรื่องความรัก ก็ดาวความรักคือดาวพุธดาวเดียวกับดาวการเงินเนาะมันก็เข้าภพอริเหมือนกันดังนั้นใครที่โสดอยู่เนี่ยจริงอยู่ว่าจะมีเพศตรงข้ามมาสนใจมึงเยอะมากมายมหาศาลจากเกณฑ์ดาวอังคารราหูนั้นก็จริง แต่ในเรื่องความรักแบบรักแท้ รักแท้เลยเนี่ยนะมันไม่ค่อยดีมันเหมือนประหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรอ่ะคือไอ้เข้ามามันแม่งก็หวังผลประโยชน์ที่ตัวเราหรือที่หรืออะไรก็ตามแต่มันเหมือนกับชายหื่นที่เข้ามานี่เยอะมันดาวดูจากดาวมันเหมือน มันเหมือนกับดาวเหมือนเจอแต่แบบแม่งเขี้ยวไอเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นเลย อ่านะครับผมแต่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกฟินโรแมนติกเหมือนหนูน้อยหมวกแดงสโนไวท์อะไรเลยนึกออกปะมันเหมือนเป็นเกมอ่ะมันเหมือนมันเหมือนกับ ชิงรักลิษยามันเหมือนเข้ามามันเหมือนกับอีหากูเหมือนให้กูดูหนังสามก๊กดูหนังสงครามอยู่นี่ตกลงกูเข้าสสนามรบหรือกูเข้าสนามรักเนี่ยไปออกเดททีแม่งต้องวางแผนราวก็จะไปรบนึกออก คือแบบว่าเจอแต่ละคนนี่แบบโอ้โหเขาเรียกว่าไงเจอคนเหลี่ยมเยอะเจอคนที่ไม่ได้หวังก็จะจริงใจกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่จริงใจแปลว่ายังไง ไม่จริงใจคืออยากได้เราแต่อยากได้เราแค่ชั่วคราวด้วย คือไม่ได้จริงใจในการสร้างครอบครัวจริงจังแบบรักแท้อะไรอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยมันไม่ค่อยยังเจออย่างนั้นไงเดือนนี้มันก็เลยยังเป็นเดือนที่แบบว่า มีเพศตรงข้ามเข้ามาจ้องตาเป็นมันก็จริงแต่มันไม่ค่อยไม่ค่อยให้อารมณ์เหมือนกับความลื่นลมในส่วนของเราเลยอ่ะเอ่อความรู้สึกของเรานี่มันรู้สึกอันตรายมากกว่าโรแมนติกอะไรแบบถ้าตัดเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรไปถ้าเราเหมือนกับ ถ้าเราเหมือนกับว่าเราไม่ได้ต้องจริงจังว่าเป็นรักแท้อันบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนตูดเด็กอะไรขนาดนั้นนึกออกปะถ้าเราแบบว่าเราก็เก๋าเกมอ่ะเราก็เจนจัดโลกเราก็ เราก็เหลี่ยมเยอะพอๆกับมันอะไรก็ตามแต่เนี่ยเดือนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้ผัวเป็นตัวเป็นตนแบบกระทันหันเพราะดาวอังคารก็เล็งดาวมฤตยูที่ทับรักเราอยู่ด้วย นะครับเป็นตัวเป็นตนแปลว่ายังไงก็คือว่ามฤตยูที่มันทับอยู่เนี่ยมันทำให้เวลามีคู่เข้ามาเนี่ยมันก็มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปมันดับดับเกิดเกิดไงมฤตยูคือเกิดและดับเกิดและดับมันเลยมันมันเลยผัวก็เลยปันหนึ่งสัมภเวสีอ่ะมันเหมือนกับมันไม่เป็นตัวเป็นตนสักทีอะไรเงี้ยแต่พอดาวอังคารมาเป็นเกษตรเนี่ย อ่ามันจะเกิดสภาวะถ้าเกิดยังโสดสนิทจริงๆเลยนะมันจะมีเข้ามาแบบ เอาไอ้เนี่ยเป็นตัวเป็นตนละประมาณว่านับเป็นสถานะชัดเจนว่าสามีว่าว่าแฟนจริงจังนะครับผม อ่าไม่ต้องมาขึ้น status ว่าคลุมเครือ it's complicated หาอะไรไม่ต้องขึ้นแล้วเนอะ ก็มีเป็นตัวเป็นตนสักทีอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ดวงเดือนธันวาคมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ